พี่น้องเอ๋ย เจ้าอย่าลืมซิมส้มบักนาวสีหวานเวอร์ ต้นต่างต้นมันสิส้มต่างกันเด้อ สำบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ FC ของน้องอุ๋งอิ๋ง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของคุณย่ากะมาแล้ว channel ก่อนสิไปสิมาคุณย่าก็ขอฝากช่องของคุณย่าไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนๆ สุคนแหน่เด้อ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้คุณย่าแหน่เนาะ ตอนนี้เฮาไปอัปเดตหลังจากปล่อยเพลงน้ำตาอิหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งกันดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ไป เราไปรับไปชมได้เลยค่ะ หลังจากวันที่ 19 ที่ผ่านมา ตอน 9 โมง 3 โมงเช้า 9 นาฬิกา เพลงอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งได้กระหึ่ม เริ่มกระหึ่มทั่วฟ้าเมืองไทย ตามที่คาดหมาย หลังจากปล่อยไปบ่ทันได้โดน ก็ติดหนึ่งมาแรงใน 1 วัน และยังครองติดหนึ่งมาแรงมาถึงมื้อที่ 2 อยู่ ตอนนี้ได้ 1,400,000 วิวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนาดถูกแย่งเด้นี่ มีบางช่องบางคนที่คัดลอกเทปไปเฮ็ดเป็นอัลบั้ม เฮ็ดให้เกิดความเสียหายแก่องค์กรเพิ่น เพิ่นคิดพอแฮงพอตายแล้ว แต่เจ้าของผัดมาลอกเอาไปเบิด ตอนนี้ก็หลังบ้าน ทีมทนายก็น่าจะไปจัดการแล้วนะคะ เพราะว่าบอสเพิ่นได้ออกมาโพสต์แล้วว่า มีช่องช่องหนึ่ง เว้าได้อยู่มั้งนี่ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนี่ เพิ่นเฮ็ดความบ่ดี เห็นไหม ไปเบียดเบียน ไปหากินง่าย ไปเอาเทปเพิ่น ลอกเทปเพิ่นมา กะว่าสิกินก๋อมๆ เฮ็ดงานฟรีๆ กินฟรีๆ ตอนนี้บอสโจได้จัดการแล้วนะคะ ช่อง อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงมิวสิกว่าซั่นว่า ตอนนี้ปิดไปแล้วมั้ง คุณย่าไปหาเสิร์ชเอาบ่พ้อ ฝ่ายนี่เขาเจ้าจัดการแล้วมั้ง เอาอันนั้นเป็นเรื่องของเพิ่นดอก เรื่องของเฮามาอัปเดตหลังอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ได้ปล่อยเพลงน้ำตาอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งออกไป โอ้ย อาญะ ไปแสดงอยู่ร้อยเอ็ด พวงมาลัยแสนเข้าเลยค่ะ มาลัยแสนเข้าอาญะ รับบ่หวาดบ่ไหว นี่ก็คือเป็นความปัง เป็นความ ยิ่งดราม่าลงเท่าไหร่ แสงแฮงไปลงน้องแค่นั้น ตอนนี้บอสโจกับอีหล่าน้อยเพิ่นปล่อยผ่านเลย ปล่อยผ่านนี่บ่แม่นหมายความว่าเขาเจ้าสิบ่เอาความผิดทางด้านกฎหมายเด้ เพราะว่าผิดก็คือผิด แต่ที่ปล่อยผ่านนี่คือบ่เอามาใส่ใจ เพลงนี้ที่ดังได้ก็ต้องยกให้แม่น้อยที่เป็นแรงบันดาลใจให้บอสโจเพิ่นแต่งได้เสร็จไวๆ ไป เราไปรับชมรับฟังความปังของอีหล่าน้อย ในคืนที่ปล่อยเพลงออกไปว่าปังแค่ใด
ไม่ลืมพระคุณที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ มั่นใจนะฮันเด้อแฟนฮักหนูให้มั่นให้แก่น กราบตักแฟนๆ ขอความเห็นใจ เสียงปรบมือสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ
14 ชั่วโมง 1 ล้านวิวไปแล้วครับ ติดหนึ่งมาแรงยูทูบประเทศไทยตอนนี้ครับ
สวดสวด
น้ำตาอีหล่าน้อย
น้ำตาอีหลาน้อยคนเอิญว่าถึงพ่อยุทธตอนวางเล่นไปตาอีหลาน้อย
เป็นอย่าง เป็นงานเขียนงานเพลงแรกในชีวิตที่เขียนสำเร็จโดยพ่อโจ
ค่ะ
มอบให้กับลูกสาวลูกสาวหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
หัวหน้าโจที่เป็นผู้เขียนเพลงนี่
แม่งานเพลงนี้เกิดขึ้นได้เพราะอย่างเพราะแม่หน่อย เพราะว่าแม่หน่อย
เป็นผู้แรงบันดาลใจ
บันดาลใจตัวว่าจ้างเจ้ากับแต่งบ่แล้วเราว่าสั่น
ถ้าหัวหน้าข่อยแกงเพลงวันไปนี่
บ่ว่าจะเกลือดอกอ่ะพบปะขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับที่ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจฮะลูกหลาน
ขอบพระคุณสำหรับกำลังใจนะคะเด้อ คือหลายแท้
มาไล่ออนไลน์ผับปลาลอยฟ้าเอามาอีกแล้ว โอ้ยแต่ผู้ใดเนาะผู้ยืนเบิ่งกะเจเวหมาอยู่
ขอบคุณค่ะ
เอาพี่ล่ะ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวศรีสะเกษสุขุมสุขนกันละกันค่ะน้องอุ๋งอิงค่ะ เป็นลูกหลานชาวศรีสะเกษคือกันค่ะ ฝากเนี่ยฝากตัวในเด้อค่ะเด้อฝากซอยแชร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ในเด้อค่ะ แล้วก็
คักบ่พี่น้อง มาลัยแสนอาญะ เต็มคอ บ่ต้องห่วงเลยเรื่องเสียง เสียงใส เสียงก้องกังวาน น้องเก่งขึ้นเยอะ เก่งแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นอย่างไวเลยเด้อค่ะเด้อ น้องเป็นคนที่เสียงปานระฆังแก้วแหม นี่อวยบักคัก คุณย่าก็ได้ บ่แม่นอวยเด้ นี่เว้าตามความเป็นจริง พี่น้องก็คงสิเห็นอยู่เนาะ หลักฐานมันลบกันบ่ได้แหม <laughs> แต่ก็นั่นแหละ เฮาก็บ่แม่นอวย แต่เฮาเว้าตามความจริงนี่นะ เว้าตามเนื้อผ้า น้องออกมาผู้เดียวแล้ว เดี๋ยวนี้น้องกล้าที่จะมาฉายเดี่ยวบนเวที กล้าที่สิเว้า กล้าที่สิออกมายืนอย่างสง่างาม อ่ะ เฮาก็ต้องคอยเชียร์ คอยให้กำลังใจ เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานต่อไป ก็ต้องขอขอบคุณแม่น้อย ที่ไปกดดัน <laughs> ใช้คำว่ากดดัน กดดันค่อยๆ ว่าสิแล้วบ่น้อ สิบ่แล้วภายในได้ร้องง่ายบ่น้อ สิบ่แม่นเป็นปีพุ้นติ ว่าซั่นว่า บอสเพิ่นเลยฟ้าวขัดเกลาเลย เป็นแรงผลักดันที่ในด้านบวก บ่แม่นในด้านลบ เพิ่นอันนี้ไป ต้องขอบคุณแม่น้อยเด้อ แม่น้อยเด้อ ที่เฮ็ดให้พวกเฮาได้ฟังเพลงม่วนๆ จากฝีมือพ่อโจที่แต่งให้อีหล่าน้อย เพิ่นเป็นผู้ใกล้ชิดกัน เพิ่นรู้เรื่องราว เพิ่นก็คัดออกมาเลย แม่น้อยเป็นผู้ไปกดดัน แม่น้อยว่าเจ้าต้องขอบคุณข้อยเด้ ว่าซั่นว่า <laughs> อ่ะ นั่นเป็นเรื่องราวดีๆ ที่เฮาได้รับรู้อัปเดตหลังจากเพลงอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง น้ำตาอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งปล่อยออกไปเนาะ อาญะ บ่ต้องห่วงเรื่องอาญะ คือ แต่ก็ต้องดนตรีอะไรทำไมทุกอย่างที่เพิ่นเข้ามามันประกอบกัน มันบ่แม่นแต่ว่าเสียงอีหล่าน้อยดี ดนตรี แล้วก็ทีมงานเพิ่นทุกทีมงานดี อ่ะ แค่นี้เฮาไว้แค่นี้ เทปหน้าเฮาจั่งพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ